เฮ้ยหมอหมอ หมอหมอ มาเล่าให้ฟังหน่อยดิ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้ก็ อยู่ที่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไลฟ์ก่อนอยู่ที่ลานพระอินทร์ทรงช้างที่ดินแดงนะก็วันนี้วิ่งมาจากบ้านก็ วันนี้มีปล่อยแถวยาเสพติดตอนเช้านะก็จะเป็นปล่อยแถวไปลุย ยาเสพติดกันก็สนที่กำลังหลายหน่วยงานนะตำรวจกทมปปส ก็จะถือลุยแต่ก็ไม่บอกชุมชนไหนนะแต่จะลุยทุก ทุกหน่วยทั้ง ห้าสิบเขตเลยก็ทุกสนร่วมกัน ก็ตามนโยบายรัฐบาลที่เอาจริงเอาจังเรื่องยาเสพติดนะครับก็เดี๋ยวก็ลุยมาต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นลานที่เราใช้กับกิจกรรม ก็เดี๋ยวเขานัดกันตีห้าครึ่งมั้ยเราเราวิ่งมาก่อนก็ นี่สบายเก้ากิโล ก็ตรวจเส้นทางมาก็ดีนะระหว่างเส้นทางก็เรียบร้อยมีตำรวจตั้งด่านอยู่จราจรกลางนะ ก็เมาแล้วอย่าขับอันตราย อากาศเย็นสบายฮะลมเย็นๆเลยวันนี้ฝนยังไม่มีนะท่านี้ เดี๋ยวก็เริ่มปล่อยแถวกันตรงนี้ ก็อากาศดีสบาย แต่ก็ชื้นนิดหน่อย สบาย ที่ของคอนี่คือหูฟังนะอันนี้ ได้หูหูฟังแบบนี้ก็ดีแบบไม่ รับเสียงภายนอกได้ก็ไม่อันตรายมากเวลาวิ่งข้างนอกไม่ได้ปิดหูหมด วันนี้วันอังคารไปเดี๋ยวดูด้วยตำรวจเข้ามาแล้วยัง เดี๋ยวน่าจะมีท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาด้วยหมอสองแล้วก็มีท่านผบชนท่านพลโทสยามเข้มแข็งมากนะ ตำรวจเขาก็เริ่ม เตรียมกันนะ นี่แล้วก็ก็จะลุยแล้วก็ไม่มีอะไรเราก็พยายามแยกผู้เสพออกมานะแล้วก็ไปบำบัด ก็พยายามไปก็เรียกว่ารีเอ็กซเรย์ตรวจว่ามีผู้ป่วยตรงไหนบ้าง ตำรวจก็เริ่มมากันละ เรียบร้อยดีนะ โอ้ ตำรวจนี่ก็ตื่นเช้าวันดีนะ เตรียมตัวนะครับลุยยาเสพติดนะ ปล่อยแถว แต่ว่าเราจะมีชุมชนที่จะมีเป้าหมายแต่ไม่บอกนะเดี๋ยวว่ากันเอง เดี๋ยวหกโมงเช้าก็ลุยแล้ว เอ๊ะแล้วหมอผมไปไหน ดีครับ กำลังซ้อมกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเตรียมตัว แต่งเครื่องแบบราชการ หน่วยไหนเนี่ยคนนี้ นี่ไลฟ์สดอยู่นะ หน่วยไหนเนี่ย นะอรินทราชเหรอ เอาเลยเหรอปิดต้องปิดหน้าป่ะ เปิดเผยหน้าได้ไหม ปิดไว้นะเออเรียบร้อยเตรียมลุย ลุยที่ไหนไม่บอกนะ ห้ามบอกเดี๋ยวเสียรับเออโอเค เอาจริงเอาจังเลยนะเออ โอเค ได้ อรินทราชมันขึ้นกับใครอ่ะสอบสวนกลางเหรออปชนเหรออ๋อ วันนี้มีเคนายมาไหมเนี่ย มาเหรออยู่ไหนเคนายมายัง เฮ้ยหมอ อธิบายหน่อยดิมามาครับนี่ไลฟ์อยู่ไลฟ์สดอยู่ ไม่ต้องบอกพิกัดนะ ว่าไปไหนไม่ต้องบอกจะได้เดี๋ยวเสียรับทำอะไรวันนี้เอานี่แนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดลจรัสทิพย์มโนสิงห์ค่ะเป็นผอ.สำนักงานป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดค่ะ
เป็นใคร ของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ของกรุงเทพมหานครสำนักอนามัยค่ะ
อยู่กับสำนักอนามัยคุณหมอก็เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลผู้ติดยา นี้เราทำอะไรบ้างช่วงนี้
ค่ะ วันนี้เนี่ยช่วงนี้เรามีปฏิบัติการ No Drug No Dealer ค่ะ
ครับ
เราก็จะต้องเขาเรียกว่าค้นหาผู้เสพนะคะเพื่อที่
ในชุมชนนะ
ค่ะในชุมชนค่ะเพื่อที่จะเอาเข้ามาบำบัดแล้วก็รักษาแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ
โอเคจากนั้น อ่าเราให้โอกาสเขา อ่านี้ปัจจุบันเนี่ยเราเราบำบัดที่ไหนเวลาบำบัด
เวลาบำบัดได้ทั้ง หกสิบเก้า ศูนย์เลย ศูนย์บริการสาธารณสุขของ
อ่าเดินเข้าไปเลยนะ
เดินเข้าไปได้เลยค่ะ
อ่าแล้วก็มีการบำบัดทีนี้ส่วนใหญ่คือว่าไม่ต้องค้างใช่ไหมหรือไง
ไม่ต้องค้างค่ะถ้าเกิด
ให้ยา
ให้สามารถให้ยาหรือว่าเป็นพฤติกรรมบำบัดได้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ไอ
มีคนดูแลตลอดเลยค่ะ
เออทีนี้มันจะมีปัญหาอย่างไอ้พวกน้ำกระท่อมเนี่ยเป็นไงเนี่ยคนก็ถามมา
อ๋อ จริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ถือว่ามันผิด
ตอนนี้ ยาเสพติดนะเพราะตอนนี้เราเน้นยาบ้ายาไอซ์
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเฮโรอีนด้วยค่ะ
หลักๆเฮโรอีน อ่าๆแต่น้ำกระท่อมเป็นเรื่องกฎหมายซึ่งเราก็เออกินแล้วผม
ค่ะ แต่เราก็ต้องดูแลกันค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องเพลินมันเป็นมันเป็นสารที่ไม่เป็นสิ่งเสพติดแต่อย่าพูดมากเดี๋ยวไปกระตุ้นอ่า
ค่ะ
ทีนี้เอ่อตอนนี้เรามีประมาณอยู่กี่คนแล้ว
เออถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามีบำบัดอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าคนค่ะ
แปดพันคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้นไหม
อ่า ก็เพิ่มขึ้นค่ะยิ่งใน
จากมาตรการ
จากมาตรการ No Drug No Dealer เนี่ยค่ะก็จำนวนผู้ผู้ป่วยผู้เสพอะค่ะ
อ่า
ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ
อ่า กี่คนเพิ่มกี่คน
เอ่อ เพิ่มมาเป็น ถ้าเกิดเป็นจำนวนตัวเลขต่อเดือนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคนนะคะ
คือเราดึงออกมาก็บำบัดได้แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะยกเว้นคนขายคนขายที่โดนแน่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คนเสพก็คือเราก็ให้โอกาสกลับตัวกลับใจ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็จะอิเล็กซเรย์นะแต่จริงแล้วเนี่ยไอ้พวกชุมชนก็รู้อยู่แล้วว่าใครเสพอะไรส่วนใหญ่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องคุยกับกรรมการชุมชนเขานะชาวบ้านรู้แต่ตำรวจ
ค่ะกรรมการชุมชนมีผลมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่รู้อ๋อ โอเคครับอ่ะ
ค่ะ
ได้ขอบคุณมากหมอวันนี้พร้อมนะเดี๋ยวมาเปิดลุยกันโอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ลุยฮะหน่วยงานต่างๆก็มาพร้อมนั้นยาเสพติดเป็นเรื่องสำคัญนะสวัสดีครับลุยนะพร้อมนะ โอ้นี่ตัวลุยอ่ะแนะนำตัวเองหน่อย
ครับผม
เป็น
สำนักอนามัยครับ สวัสดีครับ
เป็นฝ่ายที่ลุยยาเสพติด
ผมชกรสุภการครับ
เอ่อห้าวันนี้ห้ามบอกพิกัดห้ามบอกพิกัดนะว่าไปไหนแต่ว่า
โอเค
พร้อมไหมนี่ทำเรื่องยาเสพติดมาตลอดใช่ไหม
พร้อมครับ พร้อมยาเสพติดมาตลอดครับ
ทำมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบหก ปีครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
สถานการณ์ปัญหายาเสพติดคือเราควบคุมเด็กและเยาวชนเนี่ย ยืดอายุการเข้าถึงได้ได้ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
โอเค แล้วก็วันนี้จะไปทำอะไรบ้างไปหาคนติดยาแล้วก็เอามาบำบัดใช่ไหม
วันนี้ใช่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรา
อย่าไปบอกที่พิกัดห้ามบอกพิกัดอ่า
ลงไป ไม่บอกฮะไม่บอกลงไปช่วยลงไปช่วยช่วยคนให้เขาติดยาเสพติดที่ว่าหลงทางไปพลาดไปก็ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดกลับมาเป็นคนดีของสังคม
อ่า โอเค ได้ ช่วยกันมันมีเบาะแสก็แจ้งได้เลยนะ
ครับ
เราจะแจ้งมาที่แฮปปี้ฟองดูก็ได้หรือว่าจะแจ้งที่เอ่อเขตหรือว่าตำรวจก็ได้นะ
ครับ
ก็ช่วยกัน นะครับโอเคอ่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สถานการณ์เริ่มลุยเต็มที่ไหมช่วงที่ผ่านมาเอาจริงเอาจังนะ
ลุยเต็มที่ครับ เอาจริงเอาจังครับเต็มที่ครับ
เราต้องช่วยเราคงมาจับไม่ได้เราช่วยบำบัดได้
ครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดติดหนักๆเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ศูนย์วิจัยเหรอ
บ้านมีบ้านพิจัยครับบ้านพิจัยรับก็รับ
บ้านวิจัย ฟื้นฟู
ฟื้นฟูคนไข้ชายครับ
โอเค ได้ขอบคุณหมอวันนี้มาเยอะไหมเนี่ยนี่สำนักอนามัย
มากันเยอะค่ะ อันนี้แค่ส่วนเดียวค่ะอาจารย์
โอเคเต็มที่นะเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนิดนึง
ค่ะ
อ่านี่อรินทราชโอ้โหโหดเว้ย อรินทราช วันนี้จะไปลุยที่ไหนไม่บอกเดี๋ยวก็รู้ ไอ้พวกขายยาเตรียมตัว หลายหน่วยงานครับมามา โอเค พร้อม No drug no dealer เดี๋ยวก็ปล่อยแถวนี้ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเขาคงมีไลฟ์ผมกทมสายตายเอ้ยตีห้าครึ่งนะ ขออนุญาตไปดูความพร้อมก่อนก็ดีครับวันนี้วิ่งมาจากบ้านนะออกมามาตีสามครึ่งก็วิ่งริมคลองมา วิ่งริมคลองก็ตัวอากาศเย็นสบายครับก็ ดูไม่มีอะไรก็เรียบร้อยดี ไม่มีอะไรตื่นเต้นมาก ริมคลองก็ น้ำก็ยังไม่เยอะมากวันนี้ดูก็ยังไม่มีฝนทางนี้นะก็อ่ะสวัสดีวันอังคารเตรียมลุยกันต่อ ชีวิตก็ก้าวต่อไป ปัญหามีไว้ให้แก้ ยาเสพติดรัฐบาลก็เอาจริงเอาจังนะก็ต้องลุยกทมเราเองคงจับไม่ได้แล้วก็คงเป็นคนที่ช่วยเรื่องบำบัดเลย ครับโอเคฮะนี่ตรงลานพระอินทร์ทรงช้าง นะตำรวจใช่มันก็มีคนนั่นแหละคนคนไม่ดีก็มีทุกวงการแหละ ก็ต้องค่อยๆกรองออกไปก็ต้องเอาจริงเอาจังมันขึ้นกับความจริงเอาจังอะนะ อืมโอเคสวยงามอากาศดีครับอ่ะมีเวลาก็ออกกำลังกายกันนะ ไปแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คงปล่อยชุดนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดข้าราชการเพราะว่าเป็นภารกิจ แล้วเดี๋ยวก็จะลงชุมชนตั้งเช้านี้นะโอเคครับ มีอะไรช่วยกันดูแลนะลูกหลานเรายาเสพติดนี่มันบ่อนทำลาย อนาคตทุกอย่างเลย ไปแล้วครับ